วันนี้มีอาหารจานเด็ดนะครับผม กินชาบูนะครับ เมนูอาหาร วันหยุดนะครับ ชาบูอีสาน นี่ครับ เป็นหยังคือว่าอีสาน เพราะว่าน้ำจิ้มครับ นี่น้ำจิ้มคล้ายๆแจ่วฮ้อนครับ อาหารที่น่าสนใจนะครับ มื้อนี้ก็จะมีปูนะครับ ปู เอิ้นปูหยังนะครับ ปูม้าเนาะครับ นี่ ปูม้านะครับ สดๆ เลยนะครับ ก็จะมีหมูนะครับ หมูหั่นเองตัวนี้ครับ บ่ได้ซื้อหมูสไลด์มาก็เลยหั่นเองนะครับ ก็จะมีปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกกระดองครับ แล้วก็ปลาดอลลี่ครับ เพราะว่าเลือกตามใจชอบนะครับ ไผชอบปลานะครับ ชอบหมู ชอบปลาหมึกนะครับ ชอบกุ้งนะครับ นี่เด็กๆ เพิ่นมักกุ้งเนาะครับ ชอบกุ้ง กุ้งสดนะครับ กุ้งขาวนะครับ เลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนผักนะครับ ก็จะมีเห็ดเข็มทองครับ ผักกาดขาว อันนี้ผักหยังเนาะนี่เนาะ อันฟักทองครับ ฟักทองขาดบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะหวานหอมครับ เพิ่มแคลเซียมนะครับ ครับ หัวหอม ก็จะมีผัก ผักหยังหมู่นี่ครับ ผักชีก็มีเนาะครับ ผักชี เพิ่มความหอมนะครับ แต่ว่าหม้อนะครับ หม้อทันได้ต้มอยู่ครับ กำลังรอ
บอกให้มันถูก ผักชีหอม ไม่ใช่ผักชีลาวนะ ผักชีหอม
ผักชีหอมครับ ผักชีหอม ให้มันหอมนะครับ ผักชีลาวมันต้องใส่พวกอ่อม พวกแกงอีสานนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อนะครับ หม้อต้มชาบูนะครับ ยังทันได้ใส่น้ำซุปอยู่ครับ นี่ครับ เป็นน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มเลือกเอาตามใจชอบนะครับ ตัวนี้น้ำจิ้มอีสานนะครับ นี่เฮ็ดคล้ายๆแจ่วฮ้อนเลยครับ โอ้ย เป็นตาแซ่บอยู่ครับ โอ้ นี่อาหารเมนู กินง่ายๆ นะครับ อาหาร อันนี้นะครับ โอ้ กล้วย ผลไม้รากไม้ครับ โอ้ย ลูกอมก็มีครับผม โอ้ เป็นตาแซ่บอันอยู่ครับ มากินนำกันเนาะครับเด้อ ครับผม ครับ กำลัง เดี๋ยวตอนต้มก็สิถ่ายอีกทีหนึ่งครับ ลงคลิปนะครับ ให้กำลังใจคลิปนำนะครับ ช่องพ่อใหญ่โจ บ้านโนนค้อนะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับผม ขอบคุณครับ โอ้ มืดเลยนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บ ครับ หม้อกำลังเดือดนะครับ ต้มน้ำ ใส่น้ำซุปสำเร็จรูปนะครับผม อันดับแรกเขา นี่ครับ เติมใส่ ฟักทองนะครับ ฟักทองแล้วก็ ตะไคร้นะครับ เพื่อให้มีกลิ่นหอมเครื่องเทศนะครับ กำลังอายทวนๆนะครับ นี่ อันนี้เป็นน้ำ ซุปครับ ใส่ เครื่องสำเร็จรูปนะครับ เป็นก้อนๆนะครับ สะดวกสบายครับ สมัยนี้ครับ นี่ เป็น อาหารจานแซ่บครับ อาหารจานเด็ดนะครับผม เมนูวันหยุดมื้อนี้ครับ เมนูวันหยุดนะครับผม ครับ เพราะว่าเพียบเลยนะครับ นี่อาหาร แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วครับผม นะครับ โอ้โห ครับ อร่อยแล้วครับ น้ำซุปขึ้นแล้ว หอมหวนชวนรับประทานนะครับผม โอ้โห เพียบเลยครับ โอ้ย ครับ อันนั้นหมูครับผม ซอยเองนะครับ มีสองอันช่องนะครับ ฟักทองสุกแล้ว สดร้อนๆแซ่บครับ ฝนตกรินๆ หมูครับ
โอ้ จะไม่ยังจะขี้แดดด้วย
ขาดบ่ได้ครับ ตำบักหุ่ง มีชาบูอยู่กับบ่มีตำบักหุ่งนะครับ ตำข้าวเหนียวนะครับ โอ้ย หมูปิ้งเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งครับ กินได้หลายคำนะ นะครับ ตำบักหุ่งนะครับ กับแกล้มนะครับ โอ้ย กำลังฟดนะครับ ฮ้อนๆเลยนะครับ อร่อยมากครับผม ตำบักหุ่งชาบูครับ